นี้เรามาอยู่ในเกม Major Mayhem 2 นะครับ เรามาเริ่มจากด่านที่ part ที่แล้วเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย เรา อยากได้ปืนนี้มากเลย เราจะใช้ปืนนี้นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่ 15 นะครับ ใช่ เราไปด่านที่ 16 กันเลย อุ้ยนี่ก็เป็นคนป่าอีกแล้วนะครับ ยิง นี่ลีก อัด อุ้ย นี่ เบามากเลยนะครับปืน เอาเกือบ ไม่โดนอีกแล้ว เอาตาย เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ผมมาดเกินไป ผมพอปืนผิดมาแล้วนะครับ มันไม่แรงเลยปืนเนี้ย เอาลูกซองมาดีกว่า นี่ ยิงสวนไป ตายซะ ตายซะ นี่ไง ดีก่อนนะครับ นี่ ยิง นี่ก็เป็นด่านที่ 16 แล้วนะครับ เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเจ้านี่เราก็ชนะแล้ว ด่านนี้เราก็จะได้ดาว 2 ดาวนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เราตายด้วย นี่เปิดกล่อง นี่เราเอาลูกซองไปดีกว่า อัพด้วย อัพเกรด 1 ขั้น ปั๊บเป็นขั้นที่ 2 นะครับ อัพได้ 10 ขั้น นี่เราก็ไปด่านที่ 17 กันเลย มาแล้วด่านที่ 17 นี่เห็นไหมมันจะแรงอ่ะลูกซองอ่ะ นี่ โอ้ยอีกแล้วโดนอีกแล้ว นี่เกิดจากความรีบทั้งนั้นเลย นี่ คนป่าเก่งกว่าทหารตอน part ที่1 part ที่2เยอะเลยนะครับ นี่ โอ้โดนอีกแล้ว ลีครับยิงกลับ นี่วันนี้เรายิงไม่ได้นะครับ นี่ตาย นี่ลูกซองก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะมันจะยิงยาก นี่เห็นไหม นี่แล้วมันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันไปนะครับ เราก็ซื้อไม่ได้นะครับปืนนี้ นี่ครับปืนก็จะมีหลายกระบอก ตอนนี้เรายังซื้อไม่ได้เพราะของเรายังน้อยเงินเรายังน้อยอยู่ ไปเล่นกันต่อเลย นี่ด่านที่18ผมอยากได้ปืนสไนมากกว่า นี่ มันหลีกนะครับเมื่อกี้ดันไปโดน <coughs> คนที่เราจะมาช่วยไปได้นะครับนี่ เราจะยิงยากนิดนึงลูกต่อ ยิง เฮ้ยเราสามารถทำลายได้แล้ว โอ้เกือบตายไป นี่ตัวที่เดียวในนี้มันจะฆ่าเรานะครับเมื่อกี้ มันเลยให้เราหนี นี่เราก็รอดมาแล้ว เราก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับ นี่ เราก็จะใกล้จะน่าจะใกล้พบบอสอีกแล้วนะครับแล้วก็ผ่านด่านต่อไป น่าจะนะครับผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน นี่ไง เฮ้ย เราเจอบอลรถถังจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหยิงอย่างนี้แล้ว แป๊บนึงนะครับต้องใช้สมาธินะครับ นี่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  มันยิงแบบเยอะมากเราต้องเอาสักหนึ่งคันก่อนนะครับนี่ เราต้องยิงมันได้นะ นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว นี่เราได้3ดาวด้วยนะท่านี้ก็เรายิงได้ครบกับหมดทุกตัว เราก็ไปต่อกันเลย นี่ไงด่านบอสจริงๆด้วยผมว่าแล้วบอสมันเป็น ระวังด่านนะ นี่ นี่ไงนี่ เอา นี่นะเราจะทำให้เราโดนหักคะแนนไปเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ กระโดดข้ามเรามาจับ ตึบ ครั้งนี้จะเป็นบอสอะไรนะ อุ้ย อุ้ย อี นี่ไงนี่ไง มันเจ็บแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกผมรู้ นี่ อุ้ย อุ้ยมันอาจจะตายได้เลยนะนั่นนะ เฮ้ยมันหลีกไม่พ้นนะ เฮ้ย นี่ไง ตายซะนี่ไงบอสด่านนี้ก็จบแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย